เข้าแล้ว
มาหันเข่าอยู่ เอามาไหม เรียบร้อยครับ แม่นเบ้าเหรียญไปอีดี ครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสู้อุสุคนครับ พบกันอยู่คือเก่าครับช่องอ๋องกองเราคือเก่าคือเดิมครับผม เมื่อนี้ผมได้มา ไก่เติบครับ มาจากฝาก ลำปะเทาครับ ไหลมาลำเปล่าพี่ครับบัดนี้เมื่อนี้ มาลองเบิง วานสิเป็นจังได เมื่อนี้ได้มาเล่น นาดินคือเก่าแล้วครับผม ได้ปะทะกันครับ มาปะทะกันครับสายล่อปลา Channel ครับผมปะทะ เหยื่อเดียวกันครับเหยื่อไอ้สายล่อปลาเพื่อนนั่นแหละแต่ว่าผมได้ ปะทะแบบว่าสู้ฝีมือนะปะทะว่าไผสิหมานก็กันครับผม สิเป็นจังใดก็รอลุ้นนับกันครับผม มากับ สายล่อปลา Channel ครับไอ้จริง จะเฮ็ดยังครับปั่นเหยื่ออยู่ ไอ้จริงครับผม
สวัสดีครับโอ้ย
ว้าว
โอ้ เงี้ยบัด
เห็นไปบัตตาลีเอาครับผมสิเป็นจังใดกะรอลุ้นน้ำกันปะทะกันเลยครับนี่เบ็ดเพิ่นอยู่ข้างนี่ แต่ส่วนเบ็ดผมอยู่ฝั่งนี่ครับได้ใส่เหยื่อไว้แล้วได้ปั่นเหยื่อแล้วพร้อมตีแล้วครับ ครับผม บ่บอกหลายอย่างห่างครับมื้อนี้ ตีเหยื่อกันเลยครับผมเอา โซโล่โซโล่เป็นจังไดบ่ได้มาตีกลองให้เบิ่งครับมื้อนี้ มาตีเบ็ด
เอาอีกแล้วไอ้ไฟว่ามันคือเราดูแท้คือรถเต้านะ ไอ้ไฟว่า สิทธิ์อยู่บ้านหนองกรุงใหญ่โอ้กูได้ยูทูบเบอร์ กูเริ่มตาย ในหัวเต็เพิ่น
ใส่บ่
ไอ้ไฟ
ได้เอาหัวมันครับมาอ่อยสปิวลองเบิ่งสิเป็นจังได หัวมันมาแต่บ้านครับ อ่อยเบิ่งกันนะนี่ครับ มีป่าอยู่บ่ มีสปิวครับมือแรง ตีลงทางจักมือแรงจักจังน้อยนี่ล่ะ
เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ได้ล่ะ นัดตัวกัน
เอาแล้ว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  กดแล้ว กดแล้วอ๋อง
เอาแล้วครับ
เขาฝาดเขาฝาด
เอาแล้วครับเอาแล้ว
มาอะไรครับมาดูกันครับ
มาดูกันครับปลาอะไร
อ๋อมันกล้องไอ้กันนะเปิดดีกว่า
เบิ้งครับเบิ้ง เปิดครับ เปิดเจ้าได้ไทยบ่นี่ โอ้ไทยอยู่
เรื่องของจะทำไงแล้วทำไม
ครับผมเอาเบิ้งครับปลาเนี่ย จะได้ซักอยู่ครับ เบิ่งแล้วคือจะ โอ้ สวายครับ โอ้เหยื่อเพิ่นคือเสียบเถอะล่ะ เอาลง
ตักตักตักงาไร
เอาลงมันกินรถเนาะ
เดี๋ยวช่วง
เพียงเอวนี่ละ แม่นเว้าเหรียญไปอีหลีบ่ โอ้ครับผม โอ้คุณหลงไฟ
ให้บอกให้บอก ตัวน้อย
โอ้ตากกัน บ่ตากครับ
สายโหดครับ
สายปอก
ปอกปอกปอก
โอ้เนี่ยเพิ่นแซ่บครับโอ้ยอมรับครับยอมรับเอา ของเขาเป็นเหยื่อเก่าครับเหยื่อเก่าเหรียญนาดิน
อันนี้เป็นยาเก่าครับผม2 อาทิตย์ครับผม
โอ้ฝีมือฝีมือ เอาของเขาบ้างครับ
เพิ่งตีได้ซีไหมครับผม
โอ้ยเนี่ยครับเหยื่อหนึ่งบ่ทันได้ลงเหลียวอยู่พุ่นหอยตองแรงอยู่พุ่น กินแล้ว
ปอกก็เอา
ของเขาสิเป็นเหยื่อหนาดินมาแต่ไปเล่นอยู่ชนประทานครับชน
แต่ตั้งขมวงไม่บ่
บ่เปียว
ปุ๊บตบปุย
ตกมือ ของเขาสิเป็นเหยื่อหนาเหยื่อปลาเกตครับของเพิ่นสิเอาเหยื่อสวายเก่าลง แม่นบ่ไอ้จริง มันก็เลยจังไดบุของเขาบ่เสียบก็บ่จัก
อันนี้ก็บ่จัก
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับ ของสายเราปลา Channel เพิ่น
คันเก่าครับผม
เก่า
โอ้ย ไม่ปอกแล้วครับ
ตึง ว้าวปอกแล้วครับบัดนั้น
ขึ้นน้ำ บึ้ม
บัวโอ้ครับ
ขึ้นน้ำ บึ้ม ขึ้นน้ำขึ้นน้ำ ขึ้น ตัวเอ็นขึ้นเยอะ
บัว โอ้ครับ บัวปอกแล้วบัดนั้น
เยอะเยอะ
ไปแล้วครับ โอ้ สิได้เอาเหยื่อสวายลงแล้วครับบัดนี้ผม หลังจากเพิ่นได้ตัวนี้เพิ่นสิเอาเหยื่อสวายลง
จับไทยเนี่ยอ๋อง
ครับผม
ว่าสั่นกับถาตัก
เอาครับ โอ้ยบัตรต่อที่นี่ เอาครับผม เอาตั้งไว้ให้เบิ่งเลยอัดป่ามื้อนี้ เหยื่อเสียบแท้ครับ สายลบป่า Channel เพิ่น ได้ตักครับตัวนี้
เนี่ย โอ้ยหนาครับพี่น้อง โอ้กึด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 เลยวะ มาเด้อ เออ ลงไปอ๋อ เข้าแล้ว
มาทำเขาอยู่ มาไหม เรียบร้อยครับ
โอ้ ตัวที่สองครับตามมาติดๆครับผม
สุดยอดครับสุดยอด
คันเดิม
โอ้ยอย่ามาสั่นมาสี่เด้อ
อย่างนอกบัน
ไปเอาเนี่ยอันนี้มาเฮ็ดก่อนครับ
อยู่ได้แล้วครับอ๋องกองเดาถือกดดันย่างนะครับสองแต้มติดๆ
โคโลเต่าเอาแล้วครับเอาเตเว่นขนาดเลยโอ้ย
อ๋องกองเดาครับอยู่ได้แล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจ็บท้องแล้วบัดนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยก่อนเลย
เจ็บท้องโอ้ยโอ้ยโอ้ย ครับผม ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงกว่าๆสิเข้าทุ่มหนึ่งครับ
แม่นแล้วลูกเอ้ย
<laughs> ได้ตีเนี่ย สบายลงแล้วครับผมแต่ว่า แมตช์นี้ต้องมีชนะครับ ต้องมีแพ้มีชนะแต่ว่าคือสิบ่คือหรอกครับ เพิ่นล่ำไป2 แต้มตั้งแต่เที่ยงเหมือนครับลงเหยื่อแรกเลย ผมบ่ได้เฮ็ดเหยื่อสบายลงครับ
โอ้
ตอนแรกผมเอาเหยื่อมาแต่พูนปลาเท้าพุ่น เจอมื้อแรงนี่แหละครับ
มันสบายแล้วเลยนี่
รุ่นกันสิเป็นยังไง <laughs> โกโลเต้า
กำลังดังไฟย่างปลาครับ มีอยู่ครับอยู่ท้ายรถผมครับ โอ้ มีอยู่ครับแม่ขอบคุณครับ
เบิ่งครับผมเพิ่นจักจมอีหยัง ทั้งนั้น เว้าอยู่วาบวาบอยากเว้าอีหยัง <laughs> เพิ่น เฮ็ดอีหยังครับ ใส่โลป่าเพิ่น เหยียดยาวเลยครับผม พ่อกำลังดังไฟครับ
สวัสดีครับ
เมาแล้วครับ พ่อกำลังดังไฟย่างป่าครับผม6 โมงกว่าๆครับ เอา เราลุ้นน้ำกันครับผม ครับผม
เฮ้ยอย่างนั้นไปเนี่ย
กี้เขากี้พร้อมบัตรตอนนี้ ย่างปลาแล้วครับมาหันนี่มาครับกินข้าวน้ำกันข้าวแรงน้ำกันครับผม อุ้ย มีแต่ป่าแม่ไข่ ปลาเกครับ
อืม นั่งไข่อยู่ตัวนี้
ไข่ครับไข่ข้างในใส่
อืม
แม่นครับไข่
ตัวนี้ก็ไข่
เออที่กับใครนะ
โอ้ยมาครับ
ตัวเตกไปอยู่นะ
แซ่
ตัว
ใครอะ
บเหมือนกันครับ
นี้ก็ไข่
ตำบักหุ่งขอบคุณแม่เด้อครับแม่อยู่สวนยางเลยแหละครับเพิ่นตำบักหุ่งลงมาให้ ใจดีหลายตั้งเที่ยงกับตำลงมาให้ครับผม ไข่กับห่อมาแต่บ้านใส่กอก โอ้แซ่บครับแซ่บมาครับครับกินข้าวน้ำกันครับผม โคโลเต้า อรุณสวัสดิ์ครับ สอดแจ้งมับ <laughs> มาสิประสันเยอะ มาสิประสันอัน มาไฟสีมานก็กันทื่นแสงนี่นอนแข่งกันครับมื้อนี้โอ้ยผู้ใดก็ได้ เดี๋ยวสิได้เก็บเบ็ดกลับบ้านครับวันนี้แจ้งอะ6 โมงเช้าแล้วโอ้เบ็ดเฮาก่อนเลย โอ้ย รอบหน้าว่ากันไหมครับรอบนี้บ่มานครับ สบายบ่ได้จักโตผม สายล่อป่าเพิ่นได้อยู่ครับ ได้4โตบอก3 2 3 โลตัวหนึ่งครับผม เก็บเบ็ดครับบัดตอนนี้ลงไปเก็บเบ็ดก่อนบัดนี้ทั้งฝนลินครับเบิดคืนเอารถฝนเมื่อคืนนี่ ครับผม มื้อนี้ก็เป็นอันว่า สอดแจ้งคือเก่านำความ สว่าง ไปสู่ครอบครัวอีกคือเก่าครับผม กับสายล่อป่า Channel and อ๋องกองเด้า <laughs> บ่คักครับมื้อนี้บ่คัก ว่าสิมา ปะทะกันฝีมือกันบ่คักครับ ก็ถือว่า บ่คักปานใด บัดยามเพิ่นมาซาเพิ่นนี่โอ้ย40-50 โตครับบัดเจ้าของมาภาษีมัดอ๋อคักโอ้ยเจ้าลาวเจ้าลาวอยู่ เป็นนั้นว่าผมได้ ปลากีกับประมาณบ่หลายครับทั้งเหรียญสปิว ทั้งฝนตกเบิดคืนฮอดตี 2ก็นอนตี 2ตี 3นี่แหละครับ หยอกกันอยู่เบิดคืนตลอดครับ ป่าบ่ดูเดือด ฝากเด้อครับฝาก ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ